นะครับ ผู้มีส่วนเกี่ยวของถอยออกมาซะนะครับพี่น้อง
อ่ะเนื่องจากเป็นของไง เบิ่งซ้ายนะ
อ่าบางทีมีหางเคียงพร้อมนะครับมีโคโยตี้ นะครับ อันเป็นโคโยตี้ผมก็ยังเบิ้งอยู่ครับพี่น้องนั่นตาบ่ดีก็ยังเบิ้ง
คุณพ่อพายดำมอบโชคมอบลาภให้กับพี่กับน้อง เชิญ
สำหรับบั้งไฟบั้งนี้นะครับเป็นของคุณพ่อนิวัฒน์คุณสุวรรณนะครับ นำเข้า จากพี่น้องบ้านน้ำคำนะครับนำมาถวายหลวงปู่มหาธาตุนะครับ
เครื่องประดับแบบสมัยเก่านะครับเป็นท่อไม้ไผ่
ใจเย็นๆคือน้ำลวกไก่นี่ก็ได้ดอกพี่น้องกันเบิ้งของใหญ่ ใจเย็นๆคือน้ำลวกไก่นี่
เออบั้งไฟสมัยเก่าก็มีควนตรวจตรวจจังสี่ละค่อยค่อยไป
เอาจังสิละเอามันยังไงเบิ้งโดน
ยับออกมายับออกมา
เอา
ค่อยค่อยไปจังสั้นละ
ฟังนี่เอาพูดสุดแต่ยกไฟช็อตกับแต่ยกยุจูตะนวลสันบ่
เออใจเย็นๆผู้สอดให้ผมนับสักวันจังสอด
คือบ่เอาธงแดงลงในขันใบจูดแล้วก็ได้ผู้ยกเขาคือจังไหนก็เดี๋ยวนี้ โอ้
อ่านรายชื่อผู้นำเขาให้เพิ่นอีกจักเทื่อแหน่
แต่สำหรับบั้งไฟบั้งนี้เป็นของคุณพ่อนิวัฒน์กุลสุวรรณนะครับเป็นของพี่น้องชาวบ้านครับเอ้า ไหวไปกันตื่นได้แล้วนี่ <laughs> ไป
เออ เอา เอาผู้ เอาเด้อมันไปเบิ่งซ่าผมสิปล่อยเลยเด้อมัน อ่ะขอให้ทีมงาน ทำบุญจงโชคดีโชคหมาน
ห้า สี่ สามสองหนึ่งไป
โอ้สุดยอด
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณพ่อนิวัฒน์ด้วยครับพี่น้อง ขอบคุณเลย เสียงปรบมือเสียงกรีดร้องดีใจแสดงว่าผู้ที่ได้เงิน ผู้ใดบ่ตบมือแสดงว่าผู้นั้นที่เสียเงิน
ไปได้เสย
โอ้
ทำยุ่น เจ้าคือยังทำแต่ทำยุ่น
เออ ดูดูแปดมาเลย อย่าปากอย่าปากมันเห็นไง
เออเอาเบิ่งไฟที่ฐานจุดได้เด้อครับมันจะไหม้เสียบได้นั่น ผู้ใดดับได้ก็ดับให้แน่
ล่าสุดยังบ่เปิดนะครับท่านบ่เปิด
ผู้ใดดับไฟอยู่ฐานจุดใดก็ดับแน่มันจะไหม้เสียบได้พี่น้อง
ดับจังไหนมันบ่ให้เบิดกระนวลอยู่
นั่ง
เปิดแล้วเปิดแล้วนะครับ เปิดแล้ว เห็นตัวใหญ่นะครับตรงกัน